เยอะมาก ทุกคนอันนี้คือต้นส้มจี๊ดนะคะ นี่เราเก็บมาได้เท่านี้แหละ ขนาดไม่ได้ดูแลเขานะคะ อันนี้เราปลูกในกระถางแบบนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหม เขาก็มีลูกให้เราด้วย เดี๋ยวเราจะเก็บกัน มา นี่คือแบบ เยอะมาก นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยนะคะ ทุกคนเห็นไหม ได้อย่างเยอะเลย เดี๋ยวเราเอาไปเชื่อมกันนะคะ นี่ ถ้าใครสนใจก็จิ้มในตะกร้าได้เลยนะคะ เอาไปปลูกกันค่ะ